สวัสดีครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับเย้วันนี้ 20,000 ซับแล้วครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนคอยติดตามคอยไลค์คอยแชร์จนมาถึงวันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งก้าวเนาะนะครับก็ยังอีกยาวไกลแต่ว่าเราก็ค่อยๆไปกันไปด้วยกันนะครับกินแซบกินนัวไปด้วยกันจังสินะเนาะพี่น้องเนาะมือนี้กันเลยวันนี้ก็เลยครับเป็นระบบ2ภาษา <laughs> นะครับเป็นเมนูแบบนี้เลยนะครับนี่เลยคือฉลองกันนะครับเมนูหมื่นซับกินหมูเมนู20,000กินปูนะครับ30,000จะกินอะไรครับไม่หนูก็งูแล้วนะแป้ว <laughs> โอ้ยอย่าให้ไปถึงขั้นนั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับกับน้ำจิ้มของเรานะครับที่ปั่นไปให้ดูมีใส่มะนาวมาด้วยตายแล้ว <laughs> แล้วก็มีผักแกล้มนิดหน่อยครับ วันนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกินตัวแรกกันนะครับ เอาอะไรดีนะขอเป็นแบบว่า ขอลองท้องก่อนละกันนะครับผมนี่เลย เป็นแบบสุกครับทุกคน น่ากินไหมล่ะ น่ากินไหมล่ะนะครับขอชิมก่อน อร่อยมากอ่ะ อีกคำหนึ่งครับ เดี๋ยวใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปแบบนี้ แล้วก็ขูดกิน เนี่ย นะครับเดี๋ยวขูดกิน ผสมคละเคล้ากันก่อน อร่อยมากน้ำจิ้มซีฟู้ดเรา แบบนี้นะครับ ผสมคละเคล้าลงไป อร่อยมาก นะ ใส่เป็นข้าวไปด้วยนะครับแล้วก็นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดตามพริกกระเทียมลงไปโรยลงไป ข้าวสวยร้อนๆเลยนะทุกคน อร่อยมาก ข้าวปู กินน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอกินแบบว่ายังไม่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดดูก่อน ละกันครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง ราดน้ำยำเข้ามามันจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆ อร่อยมาก กินให้หมด มา แต่ไอตัวนี้ครับผมเขาเป็นปูดองน้ำปลานะครับ แบบนี้เลย นี่เลยครับเดี๋ยวเราจะใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดลงไป อันนี้เป็นคนละร้านกันนะครับ ทุกคนครับ กลายเป็นว่านี่ส้มๆแบบนี้เลยครับ โอ้โหอันนี้เดี๋ยวขอฮูปกินเลยนะ เอามะนาวอ่ะ กินแบบฟินๆกันไป ไข่ละมุนมาก นี่ บีบไข่มันออกมา บีบไข่มันออกมา แล้วเอามาใส่ในข้าวของเรานะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับเรามีสาหร่ายมาห่อด้วยนะครับ ห่อลงไปในสาหร่ายครับ อันนี้เป็นปูไข่ทะเลนึ่งนะครับ พริกกระเทียมนิดนึง ที่เขาเตรียมมาให้นะครับ ไปกินกันทุกคน ห่อสาหร่ายแบบว่าเกาหลีเกาหลีนิดนึงแต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ไม่เกาหลีนะจ๊ะแซ่บขนาดนี้ <laughs> ฟิน อีกหนึ่งตัวครับ ตามด้วยข้าวด้วยนึง อ่ะจิ้มน้ำจิ้มก่อน โอ้โหอันนี้ครับอันนี้ฮะทุกคนอันนี้เลยนี่เลย ต้องแล้วแหละคำนี้ สุดจะฟินของเรา ไปรัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่เบา ส้มๆแบบนี้ บีบมันออกมาให้ดู อยากใส่ข้าวจังเลยแต่ไม่เป็นไร น้ำจิ้มซีฟู้ดเลยดีกว่า ฟินมากเลยอะทุกคนไม่ค่อยได้กินเหมือนกันครับ เดี๋ยวพวกก้ามปูเดี๋ยวไปกินตามทีหลังนะ ไม่ใช่ไม่กินนะครับ ไม่ใช่ทิ้งนะ <laughs> ไม่ทิ้งครับ ของดีขนาดนี้เราจะทิ้งลงได้ยังไง เนอะ ไม่คาว อร่อย มันมีน้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านลืมไปเลยครับ ของเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยข้นเท่าไหร่ไม่เหมือนของเรานะครับ นี่ <laughs> แต่ว่าเขาก็น่ากินอยู่เนี่ยจิ้มแบบนี้นะครับ ไหนลองชิมดูซิเป็นยังไง ก็โอเค แต่ของเราอร่อยกว่า <laughs> นี่ครับ มีไข่ติดมาแบบนี้ด้วยนะ เนี่ย เป็นไข่ติดมาแบบนี้ครับ ไปกันครับทุกคน ขอแบบว่าไม่จิ้มน้ำจิ้มดีกว่า มันอะ เอาละครับทุกคนเรียบร้อยกันไปแล้วกับเมนูปูไข่ทะเล ปู เรียบร้อยกันไปแล้วครับกับเมนูปูไข่ทะเลดองนะก็ อร่อยครับทุกคนสมกับที่เราได้เลือกมาเป็นเมนูในการฉลอง 20,000 ของเรานะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับที่มาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะครับอยากให้กินอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับ ก็จะมีมาแบบนี้แหละเรื่อยๆนะครับกินแซ่บกินนัวกินเป็นเพื่อนไปด้วยกันกินข้าวไปด้วยกันกินเป็นเพื่อนกันไปนะครับก็จะได้แบบ happy มีความสุขไปด้วยกันนะครับ วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับผมทุกคนเลยนะครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับ